เฮ้ยไอ้น้องทำใจดีๆไว้นะเว้ยจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วเฮ้ยไอ้กิ้งก่าเลือดไหลเต็มเลยอ่ะจะถึงโรงพยาบาลยังวะเร็วๆหน่อยสิ
เฮ้ย โอ้ยไอ้หมากระเป๋าเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้น้องเขาหลับนะเว้ยเฮ้ยคุยกับน้องเขาไว้คุยกับน้องเขาไว้
จะบ้าหรือไงเนี่ยคนไม่รู้จักกันใช้คุยอะไรเล่า
เอางี้ถ้าไม่รู้จักกันนะแกร้องเพลงอะไรก็ฟังเขาได้
โอ้ยแล้วจะให้ร้องเพลงอะไรเล่า
เพลงอะไรก็ได้เร็วๆก็เว้ย
เพลงอะไรก็ได้เหรอ
เออ
นอนสาลาลับตาแม่สิกอมขันบ่อนอนผีเป้าจกตา
โอ้ย
ว้า
ไอ้บ้า
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอ่ะ
ให้ร้องปลุกเขาไม่จะไปร้องแล้วกล่อมให้เขาหลับเฮ้ย เอางี้แกร้องเพลงอะไรกันเร็วๆวะเพลงเร็ว
เพลงเพลงเพลงเร็วๆเหรอ
ๆเออ
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่เฮ้ยไอ้หวัง
เดี๋ยวแกจะตายตามไอ้หวังไอ้บ้า
โอ้ยอะไรของแกวะ
โอ้ยแกร้องแล้วบอกให้ร้องปลุกน้องเขาไม่ได้ร้องแช่งน้องเขาเอางี้เอาเอาเอาเพลงเร็วๆเลยเว้ยเพลงที่แบบว่ามันให้ให้ให้กำลังใจน้อง
ให้กำลังใจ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  จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เต้นแบบไหนมาจับมาจับจะรู
เอ้อเออเออเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวเฮ้ย
ดีดี
เฮ้ยไอ้กิ้งก่า
ฮะ
น้องเขาหลับอ่ะเฮ้ยไอ้น้องตื่นตื่น
เฮ้ย
ตื่นตื่นตื่นเออ
หลับแล้วเหรอเฮ้ยตื่นตื่นเฮ้ยตบเลยตบ
ตื่นตื่น ตบ
เออตบ
นี่เฮ้ยตบแล้ว
บ้าแกจะมาตบฉันทำไมตบตบน้องนู้นตบน้องนู้น
โอ้ยก็นึกว่าแกให้ฉันตบแกโชว์น้องเฮ้ยไอ้น้องตื่นตื่นเฮ้ยไอ้น้อง
ตบไว้ตบไว้
ตื่นตื่นตื่น ตื่น ตื่นแล้ว ผมเจ็บโอ้ยกันรถชนเองสักขนาดนี้มันก็ต้องเจ็บสิวะ
อ้าวผมเจ็บที่พี่ตบหน้าผมเนี่ย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษนี่แกทำใจดีๆนะเว้ยจะถึงโรงพยาบาลแล้ว ทำใจดีๆไหมเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องเฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยไอ้กิ้งก่าน้องไม่หายใจเฮ้ยไอ้น้อง
น้องเป็นไรวะ
นิ่งเก็บ
นิ่งแล้ว
เออ
โอ้โหทันนิ่งเลี้ยวเข้าวัดเลย
โอ้ยเขาถามป้าเหรอ
ไปเอายาที่พระโว้ย
โอ้ยยังไม่มีเวลามาเล่นอีกจะมาถีบหน้าเลยไปโรงพยาบาลแล้วเฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลุกไว้ปลุกไว้อย่าให้ตายในรถนะโว้ย
เฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ธันวาไอ้มักง่ายแกเอากาวมาใส่กระปุกเจลอย่างนี้ได้ไงวะ
แกนั่นแหละจะเอาอะไรให้จ้าจ๋าใช้ทำไมไม่เช็คดูดีๆก่อนไอ้สำเภา
จ้าจ๋าเราขอโทษธันวาด้วยนะ
เราต้องหาที่ต้องขอโทษแทนไอ้ปันมัน
ไม่ต้องขอโทษแล้วเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูสภาพเราดิ
โอ้โห พี่จะจ๋ามาเต็ม พี่สองคนไม่รอดแน่
นี่ตรงนี้เราจะทำยังไงเนี่ยมือติดผมหมดแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เหนียวติดหนึบเลยว่ะ กาวอะไรวะเนี่ย
กาวยางติดรองเท้าอ่ะ
โอ้
โอ๊ย
พี่จะจ๋าอย่าดึงสิคะเดี๋ยวผมก็ร่วงหมดหรอก
พี่จะดึงมือมาต่อยสองคนนี้
จ๋าใจเย็นนะ เรารู้วิธีแก้แล้ว
อะไรอะ
ยังไงวะ เอา
โอ้ยดีก็ถีบหน้าเลย
อะไร
แกมาขัดขาฉันทำไมวะกิ้งก่าซาฟารี
ก็ฉันรำคาญแกเว้ยเดินไปเดินมาฉันเวียนหัวด้วย
ก็ฉันเป็นห่วงน้องเขาดีว่าป่านนี้ไม่รู้เป็นยังไงเนี่ย
เอ้าแล้วฉันไม่เป็นห่วงหรือไงวะแกอย่าคิดอะไรมากเลยถ้าเป็นห่วงน้องเขาเนี่ยทำตามฉันง่ายๆยกมือซ้ายขึ้นมา ยกมือขวาขึ้นมา แล้วมาประกบกัน แล้วพูดตามฉันว่าสาธุอย่าให้น้องเขาเป็นอะไรเลย
สาธุนี่แน่ ไอ้ปัญญาอ่อนนี่วิธีแกก็ไม่ได้ต่างเลยจากวิธีฉันเลยอะ ไอ้รถเก๋งบ้าเนี่ยก็เลวจริงๆเลยชนแล้วก็หนี
เฮ้ย แกไม่ต้องกลัวเว้ยฉันจำทะเบียนมันได้
เฮ้ย จริงเปล่า นี่ทะเบียนอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งตำรวจ
นี่ทะเบียนของมันนะเว้ยพื้นสีขาวตัวหนังสือสีดำมีตัวอักษรสองตัวมีตัวเลขสี่ตัวที่แน่ๆมันเขียนว่ากรุงเทพมหานคร
ถ้าแกไม่รู้ก็ไม่ต้องอวดเก่งเลยนะเงียบไปเลย
ทำไมวะ
คุณหมอครับคุณหมอครับ คนเจ็บเป็นไงบ้างครับ
คนเจ็บปลอดภัยแล้วครับ
ได้ไงฉันบอกแล้ววิธีนะเว้ยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันได้ผล
โอ้ยปัญญาอ่อน หมอเขาเก่งต่างหาก
เหรอ
บ้านี่ คุณหมอครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมสองคนขอไปล้างตัวนะครับ
เดี๋ยวคุณ จะมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องอะไรครับ
คุณสองคนเป็นคนพาคนเจ็บมาโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับเออนี่คุณหมอครับแต่พวกเราไม่ใช่คู่กรณีนะครับพวกเราเป็นพลเมืองดีที่พามาส่งอะครับ
ครับ
เรื่องนี้ผมทราบดีครับ แต่ถึงยังไงคุณสองคนก็สัมผัสกับเลือดของคนเจ็บใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เอ้า ก็ไอ้ที่เห็นแดงๆตามตัวเนี่ยนึกว่าน้ำกระเจี๊ยบหรือไงครับพ่อ
หมอคิดว่า อีกสามเดือนคุณสองคนควรจะมาตรวจเลือดหน่อยนะครับ
เอ้า
ทำไม
ทำไมอะครับ
เพราะว่าคนเจ็บที่คุณพามา ติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับ
ฮะ โรคเอดส์ว้ายไหลแล้วเว้ยแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เราสองคนจะกลัวทำไมวะ ตามเนื้อตามตัวเราก็ไม่มีแผลอะไรนี่หว่าจริงไหมวะฮะไอ้เบิ้ม เอา แกนิ่งแกเป็นอะไรแกวะ
มีแผลอะ เมื่อเช้าเนี่ยมีดบาดฉันที่นิ้วอะ
ที่บาดที่นิ้วเมื่อเช้า จับขังเลย
พี่ปันคะมันต้องแก้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ทำไมมองเราแบบนั้นน่ะ มันดูไม่ดีเลยเหรอ
เออดูดีสิ ดูดี
เอากระจกมา
จ้าจ๋าจ้าจ๋าใจเย็นๆก่อนนะคือว่ามันอาจจะดูแปลกตาไปบ้างแต่ว่าเราว่ามันก็เก๋ดี
เอากระจกมา
ทรงเนี้ยที่ปารีสกำลังมาเลยนะ เขาเรียกว่าสไตล์พังอะ
พังผ้าละสิไม่ว่า อ๋อหมายถึงพรัง ที่ปารีสนะคะ
มีที่ไหนมีแต่ปารีส
เอ้ยตามแผนไม่ทัน
เราบอกให้เอากระจกมา
จ้า
จ้า
พี่จ๋าจ๋าคะทำใจดีๆไว้นะคะ
ดังสุภาษิตที่ว่า
ใจดี
สู้กระจก
ไปเลย
ไอ้ปัน เย้ยแบบนี้เนี่ยเขาชอบหรือไม่ชอบวะ
ยังมีหน้ามาถามอีกแกดูหน้าเขาสิวะ
ปันธันวา แกสองคนตาย ไม่ต้องหนีเลย มานี่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย แกะเลย แกะเลยเชื่อฉันสิเชื้อน้องไม่ติดแผลแกหรอกแกะเหอะ
ฉันไม่กล้า
โถ่เอ้ยแกจะกลัวอะไรนักหนาวะ แกเคยได้ยินไหมพลาสเตอร์เนี่ยมันมาจากคำว่าพลาสติกกับดีเวอร์ เห็นไหม ซึ่งมันรวมกันคือพลาสติกดีเวอร์แล้วเนี่ยเชื่อฉันที่ทั้งเลือดทั้งน้ำเนี่ยมันป้องกันได้อยู่แล้วเชื่อฉันแกะเหอะ
คำว่าพลาสเตอร์นี่มันมาจากคำนี้จริงเหรอวะ
ไม่รู้ว่าจะพูดแกสบายใจ เออแกไปเถอะ โถ่เอ้ยเลือดน้องเขาไม่มาติดแผลหรอก
เฮ้ยเลือดชุ่มแผลเลยอ่ะ
เออ มันไม่ใช่เลือดน้องเขาหรอก เป็นเลือดของแกมากกว่าเชื่อฉันสินะ
เออเดี๋ยวคุณหมอครับเดี๋ยวครับคือ ผมไม่แน่ใจว่าเลือดน้องเขามันเข้าแผลผมหรือเปล่าอ่ะผมขอตรวจเลือดวันนี้เลยได้ไหมครับ
ตรวจไปตอนนี้ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะว่าถ้าคุณได้รับเชื้อ เอช ไอ วี จริงๆนะครับ กว่าเชื้อจะแสดงตัว ก็ต้องใช้เวลาสามเดือนต่อจากนี้ไป
แล้วสามเดือนจอดตรงเนี้ยผมจะต้องทำไงอะครับ
ทำใจให้เข้มแข็ง เพราะว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผู้ป่วย เอช ไอ วี ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไวโรจน์ ฉันอุตส่าห์ไปช่วยคนแท้ๆ ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดีวะ
แกอย่าคิดมากสิวะ ไม่ใช่เป็นแผลแต่แกนะเว้ย ฉันก็มีแผลเป็นเต็มตัวเหมือนกัน แกดูฉันนี่สิวะเนี่ยแผลเนี่ยตอนที่อยู่เวียดนามเว้ย ขายเฝอแล้วโดนน้ำร้อนลวก นี่ นี่ ที่อิรักขายเฝอเหมือนกัน แต่พอดีจักรยานล้ม นี่แล้วยิ่งแผลนี่นะเพื่อน
พอแล้วไอ้โรจน์ แกเลิกตะเวนขายเฝอรอบโลกสักทีได้ไหมวะ
เฮ้ย แกอย่าคิดมากสิวะ นะ ฉันเชื่อว่า แกไม่เป็นอะไรหรอกนะ
ฉันขอบใจแกนะเว้ย นี่ ไอ้แกเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะฉันขอ
ด้วยเกียรติของชายชาติทหารฉันสัญญา ฉันเชื่อว่าคนเราอะทำสิ่งดีแล้วมันต้องได้สิ่งที่ดีตอบแทนเสมอเว้ย เราทำดีเต็มที่แล้ว ไม่ใช่หรอก
Look-Pee-Look-Nong ยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ